อ่าช่วยกันเนาะมาพ่อมาพ่อ
ช่วยกันทำมาหากินเด้ออาให้ข้ามให้คูนกินบ่บกจกบ่ลง
เออช่วยกันทำ โอ้
รับบ่ตื่นก็บ่เอาซื่นบ่หวานก็บ่เอาสุขสำราญเท่าเฒ่าเอาหมองนี่ล่ะเอาหมองนี่ล่ะบ้านบ่อึดเมืองบ่อยาก บ้านบ่ทุกข์เมืองบ่ยากบ้านพ่อใหญ่สุขบ้านแม่ใหญ่มุกเด้นี่ สุขมั่งมี
บ้าน
บ้านพ่อใหญ่มี
สีสุขพ่อใหญ่มี
บ้านพ่อใหญ่มี อ่า
พ่อใหญ่รวย
พ่อใหญ่ดีพ่อใหญ่รวยก็มาเหมือน
โอ้
มาด้วยกัน
พ่อใหญ่รวยก็มาเอาบาด
ไปไป
พ่อใหญ่รวยก็มา
นี่ด้วย
พ่อใหญ่มีก็มา
โอ้
มีหยังมีชัย
ทั้งมีทั้งใช่มีใช่
เออ
ทั้งมีทั้งชัย
มีโชคมีใช่
เอามานอนบาด
มีเบิดเลย
ใครขึ้นก่อนล่ะ
ให้
ไอ้พ่อใหญ่มีใช่ตัวนี้ไอ้พ่อใหญ่
ให้ให้พ่อใหญ่อันมีชัยขึ้นก่อนทางขวาเด้อทางขวาทางไหน
ทาง ทางขวาทางไหนล่ะทางพุ่นบ่
แล้วผู้ชายสินอนประกันประตูเด้ผู้ชายเนี่ยต้องเป็นมือ
ที่นี่
อืมอืม
มือฉมังทางนี้เด้บ่ให้เขามาไก่ไม่ยิ่ง
อืมอืมกันไปเด้อ อ่านอน
หัวแพงนอนก่อน
หัวเพียงแน่นก่อน
เออเอาไปคุณนั่นนาย
เอา เมียแก้วนอนนอน
นอนที่หลัง
ยับไปยับไปอย่ากิน เออขออนุญาตเด้อคุณพ่อเด้อขออนุญาตขออนุญาต
เออ
โหสีให้เบิดมื้อนี้บ้านบ่อึดเมืองบ่อยากเอายับไปเอาเกี่ยวแขนก้อยกันเด้อ
ยับมายับมาอีกจังหน่อย
เออเอา
บ่เป็นหยังตัวนั้นมันมันจัดได้
บ่ไปหยังซะนั้นละ
ต่อซื้อเดี๋ยวมันสิเต็งอันนี้อีก
ดอกไม้
เอามือเกี่ยวกันซื่อๆซ้ำพิธี
เต็งเต็งก็บ่เป็นหยังครับจับได้
เออเอาเอา
แต่งไม้ได้เออ
เอานอนจับคู่คู่เคียงกันโดยแน่นอนหลับตื่นเมียก็ลุกมาก่อนผัวก็นอนอยู่ซื่อๆอ่าแล้วเตื้อลุกไปหนึ่งเขาทำมาหากินโอ้ยมื้อนี่
แจงเลยตัว อ่า เป็นหนึ่งเขาทำมาหากิน
ฝันดีฝันรถฝันหลาดฝันว่ามีเงินมีทองมากมายหายหายเงินก็มีได้ค่ะนี่
โอ้ยเมื่อคืนนี่แกแม่นฝันดีเด้อพ่อเด้อฝันว่าได้เงินได้ทองได้มาหมดทุกอย่างมื่นตาขึ้นกับแม่นอีหลีพุ่นน่ะเต็มเฮือนเต็มซ่านเต็ม
ปุ่นไก่กับขันนี่ไก่เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์นี่
ไก่
บ่มีผู้บอกเวลากับขันใดไก่นี่มีแต่มีแต่สิ่งที่มีเป็นมงคลมัน
ฝันดีอีหลี
ขาทาสบริวารมีบ่ได้นี่อยู่นี่บ่แม่นหยังได้นี่
อ่า อ่า
มีขายิ่งขาซ้ายได้นี่อยู่บ้านเลื่อนเต็มบ้านบังน้อยสวยๆอ่านแล้วลุกขึ้นพี่ไม่ใช่แล้วแล้วจบล่ะนี่คือห้องหอกระจบแล้วเด้อค่ะบ้าน ไปทำพิธีค่ะปิดห้องไว้บ้าน
อ่า
บัตรให้เราซะก่อน